วันนี้เรามาทำคุกกี้กราโนล่าในหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ เมนูนี้ก็ทำเองง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ ก็จะคล้ายๆกับเมนูก่อนหน้านี้นะคะ ที่เป็นคุกกี้ข้าวโอ๊ตนะคะ ใช้เนยถั่วชนิดจืดนะคะ แบบเค็มไม่เอานะคะ รสชาติจะเค็มโดดเกินไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ใส่เนยถั่วลงไปนะคะ ตามด้วยหล่อฮังก๊วยนะคะ ไข่ไก่ค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ ตรงนี้ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เกลือค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นใส่กราโนล่าลงไปค่ะ ตามด้วยช็อกชิพนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ใช้ช้อนตักขึ้นมานะคะ แล้วใช้ช้อนอีกคันนะคะ กดทับลงไปค่ะ เพื่ออัดให้แน่นนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วช่วยดันออกมานะคะ วางรอในจานก่อนค่ะ เดี๋ยวเราทำครบหมดแล้ว แล้วเราค่อยเอาเข้าในหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ ก็ใช้ช้อนกดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนส่วนผสมหมดนะคะ จากนั้นย้ายมาวางเรียงกันในหม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะคะ เตรียมพร้อมที่จะอบค่ะ เอาวางเรียงชิดกันได้นะคะ แต่ไม่วางซ้อนทับกันนะคะ อบที่อุณหภูมิ 140 องศาเป็นเวลา 12 นาทีค่ะ เสร็จแล้ว น่าทานใช่ไหมล่ะคะ